อัสสลามุอะลัยกุมชาวซานองฮาลองชิลตอนนี้เราอยู่ที่คลองหนึ่งแก้วนิมิตแล้วก็ไกด์ของเรา2คนนี่ซุกรีบาบางาน mirror ของอาจารย์ซุกรีบันบาแล้วก็นี่เราอยู่กับชูเดสน้อยเจ้าของร้านเบอร์เกอร์ณบ้านบัง
หน้า
หน้าบ้านบัง วันนี้เราจะได้ชิมเบอร์เกอร์นกกระจอกเทศ
ผมได้ยูมีกระต่ายด้วย
ไอ้กูกำลังจะพูดมึงพูดก่อนแล้วก็เบอร์เกอร์กระต่าย
อะไรอีกวะ
แล้วก็เบอร์เกอร์แพะ
แล้วก็
แล้วก็เบอร์เกอร์กวาง
กวางด้วย
นี่หน้าอย่างนี้นี่ค้าสัตว์สงวนนั่นเลย เขากินกันแบบนี้เหรอ เดี๋ยวเรามาดูเบอร์เกอร์4อย่างถ้าอาจารย์สืบนาคเสถียรอยู่อ่ะไอเนี่ยโดนหมายหัว แต่ละอย่างแพะกระต่ายนกกระจอกเทศกวางแม่งขาดเสือดำ
กวาง
เดี๋ยวลองชิมแล้วก็นี่ชาชักหกไปครึ่งแก้วแต่ยังข้นอยู่โอ้โหชาชักที่ไหนนะซุกกะรีบาบันนี่ไง อยู่คลองหนึ่งใครมาทักเขาได้ไอ้เอสไอ้ เขาบอกว่า
อะไรนะ
อูฐกำลังมา
มีอูฐด้วย
มีอูฐกำลังมาอีก 2-3 เดือนไปอุ้มล้ออยู่ ไอ้ตัวนี้ค้าสัตว์แปลกมันไม่ธรรมดามีของที่เราขำๆกันอยู่อ่ะมึงดูข้างหลังกูดิ
เออนี่
โคตรกดดันเลย
คิวเต็มเลย
คิวเต็มเลยบอกเฮ้ยมึงหัวเราะกันเลยหาอะไรกันวะภรรยาชูเดสบอกมึงก็นั่งอยู่ได้ไม่ไปย่างเบอร์เกอร์
แล้วโอกาสผมอะ
เหมือนเขาซื้อไก่ย่างฝั่งนู้นมากินตรงนี้มันไม่ได้ซื้อเบอร์เกอร์
ไม่ได้ซื้อมาแก
ไม่ใช่หน้ามาชูเดสจ้าง มาครบแล้วแพะนกกระจอกเทศแล้วก็กวางชูเดสบอกว่าอันไหนแพะอันไหนกวางอะบัง เดี๋ยวเราลองชิมดูมีดแบบฝรั่งเศส แต่หน้าตารังสิตมากเลย
เราสิบเป็นล้านนะผมบอกให้
ไล่สิบมันลายนี่ไล่สิบมันลายคนแถวเนี้ยนะชีวิต night life เพิ่งจะเกิดขึ้นเนี่ย2 ทุ่มเนี่ยกำลังคึกเลยผมขอชิมอันนึงก่อนเลย อันนี้อะไรวะเฮ้ยอันนี้มาแล้วอันนี้แพะอันนี้แพะอ่ะลองชิมเลยเฮ้ยกินมากินมาอ่ะ
แพ้ใช่ป่ะ มาแล้วใช่ป่ะ กินมาโอเค
ชุกรีบาบันลองชิมเลยแพะมันชัดเลยแพะเลยแพะจ๋าเลยซอสเด็ด ไอ้เฮ้ยมึงลองชิมแพะจ๋าเลย ไม่แพะเลยซอสเด็ดเขาบอกว่าซอสของยิวด้วย ไม่ใช่เหรอของอเมริกาไง แต่ว่าต้นตำรับไงมีฮาลาล
เขาอาจจะเป็นคนมุสลิมที่อยู่อเมริกาก็ได้
ใช่ใช่ถ้าอันนี้แพะอันนี้น่าจะเป็นนกกระจอกเทศ เฮ้ยแพะไม่เลวนะเปิดประสบการณ์ใหม่นะกินแพะมาเลยนะมันเอกลักษณ์อะอารมณ์ประมาณกินเคบับนานาเลยอะ
มังนิ้ว
อุ้ย ชูเดรู้เยอะ
ไอ้นี่นกกระจอกเทศ
ไอ้นกกระจอกเทศจริงด้วยเนี่ย
ใช่
sparrow นะ
ใช่
อันนี้ sparrow อ่ะ
อ๋อแจ็คสเปโร่มาจากแจ็คนกกระจอกเทศไง
นกกระจอกเทศ
อ๋อ
มันไม่ใช่เนื้อมันจะแบบ กลิ่นมันจะคล้ายๆไก่คล้ายอะไรแต่ว่าสัมผัสไม่ใช่ไก่กลิ่นมา
มากินนี่
ไม่ใช่กลิ่นเนี่ยจากกระแลชูเดสเนี่ย แต่ว่าไม่ได้เหม็นใช่อันนี้ใช้ได้
เนี่ยนะ
ไม่ใช่น้ำมะเขือเทศ
<laughs> นี่เนื้อมันอยู่นี่
มีเนื้อลองชิม ไม่จ๋าไม่มีกลิ่นเนื้อไม่มีกลิ่นแพะกลิ่นเหมือนว่างเปล่าโบโบ
เหมือนไม่ได้กินอะไรเลย
เหมือนไม่ได้กินอะไรเหมือนขนมปังกับซอส จูเดสบอกรีวิวต้นตีนอะไร ไม่กูจะบอกว่ามันง่ายต่อการกินมันไม่เหม็นมันไม่สาบ
ใช่
แล้วมันลงล็อกถ้าเนื้อกลิ่นมันจะเนื้อจะออกแพะยิ่งชัดเลย
เนื้อมันจะออก ชัดเลย
แล้วก็ถ้าเป็นไก่รสสัมผัสก็คือไก่แต่อันนี้มันอยู่ตรงกลาง
บางคนกินนะจะไม่ใส่ซอสอะไรเลยเพื่อที่จะดึง texture ของเนื้อของกลิ่น
นี่มี texture อยู่ฟิวเจอร์ไง
ไอ้นี่ขึ้นมา อันนี้เป็นกวาง
กวาง
ตับกวาง
อ๋อทำโดยเฉพาะเลยนะ
ใช่สั่งทำโดยเฉพาะครับ
อ๋อเฉพาะร้านนี้เลย
เฉพาะร้าน
ทั้งโรงงานน่ะเขา100
นี้
ชิ้นก็เนี่ยทั่วโลกส่งเนี่ย100 ชิ้นอยู่นี่หมดเลยน่าจะมีของว่ะ
มีของอะไร
อันนี้อะไรนะกวางกวางอะผมเคยกินแต่ว่าจำรสชาติไม่ได้ละนี่
คุณหันเหมือนยำเนื้อ
เซียน
ไอเฮ็ด เดี๋ยวลองชิมกวางหน่อยกวางภาษาอังกฤษว่าไงนะ
ว่าง
กวาง เฮ้ยเละแล้วยิ่งดึกยิ่งเละ เฮ้ยคนคลองหนึ่งยิ่งดึกยิ่งเละนี่ <laughs> ว่าไม่อยู่ยังทุโบ กวางมันจะมีหอมหอมปลายปลายลิ้นกวางชัดชัดหอมแบบ high class อ่ะ
แล้วแป้งจะหนึบ
ซอสดีกวางชัดกวางชัดกลิ่นมันจะ extreme มากขึ้น extreme หมายถึงว่ามันโป๊ะปะโป๊ะปะในปากมันจะมีกลิ่นที่มันแบบว่าไม่ได้คลาสสิกอ่ะกลิ่นใหม่ๆอ่ะเฮ้ยกวาง recommend นะ100 แผ่นในโลกเพราะเขาสั่งทำที่นี่อย่างเดียวเฮ้ยเด็ดว่ะร้านนี้ไม่ธรรมดาเว้ยเรากินคู่กับไอ้ชาชัก
บอกเลยแต่จุกรีไหม
จานซุกเกอรี่งาน mirror ซุกเกอรี่บาบัน นี่คนนี้แหละเนี่ยซุกเกอรี่บาบัน
นี่เช็ดไรหน้า ไรหน้า
ร้านอยู่ฝั่งนู้นถ้าจะกินชามาที่เบอร์เกอร์เนี่ยบังชาอยู่ไหนชาอยู่ฝั่งนู้นแต่ถ้าจะกินเบอร์เกอร์ก็ไปถามร้านชาว่าเฮ้ยเบอร์เกอร์อยู่ไหนเบอร์เกอร์ก็บางเขาจะบอกว่าอยู่ฝั่งนี้อย่ามาร้านนู้นจะกินชาไปร้านนู้นไม่ได้นะต้องมาถามเบอร์เกอร์ก่อนแล้วถ้าจะกินเบอร์เกอร์ต้องไปถามร้านชาก่อนทั้งหมดเนี่ยอยู่ในแก้วนิมิตนี่แหละมาชาอัลลอฮ์เฮ้ยเด็ดจริงเด็ดจริงเฮ้ยเขา
ฝั่งนู้น
มาลองซามูซ่า
มีอันนี้ ซาโมซ่าบางยีบอกว่ามึงไม่ดูซาโมซ่ากูเลยเฮ้ยไส้แน่นน่ะ เฮ้ยไส้แน่นทำเองปะเนี่ย
ทำเอง
เฮ้ยรับสินทรปะเนี่ยก็เป็นอิหม่ามอยู่สินทรเนี่ย
เบาๆ
ออกมาตี ชอบไปแอบดูเชฟทำเนี่ยแล้วก็กลับมาทำเองนี่ไส้แน่น แป้งบาง
แป้งอะเดิมๆคือ
แป้งเดียวกันนี้ปะ
คนละอย่าง
คนละอย่างอ่ะอันนี้100
ใช่
แผ่นในโลกปะไม่ใช่
อันเนี้ยคือทำเฉพาะในคลองหนึ่ง
จริงปะเนี่ย
จริงก็มะเป็นสูตรของมะโดยตรง
เฮ้ยแต่แป้งบางจริงเฮ้ยแป้งอร่อยมึงลองชิมเด็ แป้งปอเปี๊ยะดี พอแล้วอี กูอิ่มตั้งแต่บ้านบุญตัดสุนัตแล้ว จูเดสบอกกูก็รอขมกมา นั่งอื้อกันอยู่เนี่ยแต่ว่ารสชาติดี
ดีนะ
มาคลองหนึ่งอย่าลืมแวะร้านนี้ด้วยแล้วก็ชาชาโคตร happy เลยแล้วคนแถวเนี้ยคุยอร่อยเว้ยหัวเราะลั่นข้ามคลองเลย4 ทุ่มอ่ะเพิ่งจะ run ชีวิตเขาอ่ะซูโบอ่ะเพิ่งจะ close ชีวิตพอซูโบแล้วก็นอน ตื่นอีกทีนู่นพิชา โอเค อ่ะแล้วเจอกัน โคตรคึกเลย มึงนอนซูโบไอเด็กพวกนี้ คึกจังวะเด็กของหนึ่งนี้